สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พามาชม สวนไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมซึ่งผมเพิ่งจะแต่งกอไปนะครับผม แต่ยังแต่งกอไม่เสร็จนะครับผมก็เป็นสภาพที่ผมแต่งกอนี่นะครับผมเนี่ย ก็จะดูโล่งนะครับผม เอากิ่งแขนงออกนะครับผมในการแต่งกอ นะครับผมส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับผมกอฝั่งโน้น นะครับยังรกอยู่นะครับมียังมี กิ่งแขนงอยู่เต็มไปหมดเลยด้านล่างนะครับผม นะครับผมกอแบบนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ เราจะเห็นกิ่งแขนงมีลำเยอะอยู่นะครับผมลำก็ยังแน่นอยู่เลย นะครับผมอันนี้ กอนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับผมสำหรับกอที่แต่งแล้วเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เนื่องจากกอนี้อายุเยอะนะครับผมการไว้ลำเนี่ยผมก็จะไว้เยอะหน่อยนึงนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่ากาบใบนะครับผมเนี่ยเป็นลำใหม่นะครับผมกาบใบนี้ยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นลำใหม่ด้านนอกเนี่ยผมก็จะเอาเก็บไว้นะครับผมด้านนอกนี่นะครับ ขอบด้านนอกจะเก็บไว้ส่วนด้านในนี่นะครับผมก็เอาไว้บ้างนิดหน่อยนะครับผมลำสองลำ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเอาออกหมดนะครับผมตรงกลางเพราะฉะนั้นลักษณะการแต่งกอเนี่ย เราจะเอาลำด้านนอกเก็บไว้นะครับผมขอบนอก ส่วนด้านในนี้ตัดออกนะครับผม นี่นะครับเป็น กิ่งไผ่กิ่งแขนงลำไผ่เนี่ยครับผมที่ผม ตัด นะครับผมผมก็จะกองอยู่บนบนร่องเลยตรงกลางเลยนะครับผมอันนี้เป็นแถวไผ่นะครับผมเนี่ย ผมก็จะวางไว้กลางร่องเลยไม่ได้ขนไปทิ้งหรือเอาไปเผานะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมันก็ยุบไปเองนะครับผม เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนเนี่ย ใบมันจะร่วงหมดเลยแต่กิ่งเหลือแต่ก้าน เราเดินเหยียบไปมันก็จะแบนราบไปกับพื้นมันก็จะเป็นทางเดินที่เตียนๆปกตินะครับผม แล้วนี่เป็นลำ ที่ตัดนะครับผมผมตัดลำออกมานะครับผมก็เอามากองไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอาไปใช้ นะครับผมเป็นลำ ที่ตัดออกนะครับผมลำแก่ที่ตัดออก นะครับผมเพราะฉะนั้น ลำที่ตัดออกเนี่ยพอเราลิดแขนงออกแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปใช้งานได้นะครับผมสำหรับ ลำไผ่เอาไปทำค้างต้นไม้เอาไปทำ ค้ำยำกล้วยนะครับผมได้หมด สำหรับการแต่งกอในปีนี้ผมแต่งกอช้าเพราะว่าปีนี้งานค่อนข้างเยอะ นะครับผม ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ให้น้ำเนี่ยผมให้น้ำไปแล้วสองเที่ยวนะครับผมก็คาดว่าประมาณเดือนกุมภาเนี่ยก็จะมีหน่อไผ่เลี้ยงหวาน นะครับผมเอาไว้จำหน่ายเอาไว้กินนะครับผม ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย มันออกทั้งปีนะครับผมแล้วฤดูทำหน่อเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในเดือนมกราเดือนกุมภานี่แหละครับผม ก็จะให้น้ำประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม แล้วไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยถึงจะออกหน่อ ทำหน่อฤดูแล้งนะครับผม ซึ่งหน่อฤดูแล้งเนี่ยก็จะค่อนข้างขายดีนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยมีหน่อไม้นะครับผมคือมันไม่มีเลยนะครับผม เว้นเสียแต่ คนที่ทำสวนไผ่แล้ว ทำหน่อนอกฤดูนะครับผม เพราะฉะนั้นการทำไผ่เนี่ย ถ้าเราไม่ทำนอกฤดูเนี่ยเออ ก็อย่าไปปลูกนะครับผมถ้าผมบอกไว้เลยนะครับผมถ้าปลูกไผ่แล้วไม่ทำหน่อนอกฤดู ไม่ต้องไปปลูกนะครับผมเสียเวลา ถ้าจะปลูกเอาไว้กินนะครับผมผมหมายถึงว่าถ้าปลูกเอาไว้กินเนี่ย ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำหน่อเพื่อขายเนี่ย นะครับผมเราต้องทำหน่อนอกฤดูถ้าไม่ทำแล้วอย่าไปทำนะครับผมคือถ้าเราไม่ทำนอกฤดูเนี่ยอย่าไป อย่าไปปลูกไผ่เยอะนะครับผมปลูกแค่พอกินพอเพราะว่า ไผ่เนี่ยมันจะให้ผลประโยชน์ให้รายได้เราดีได้ดีก็ต่อเมื่อเราทำนอกฤดูนะครับผมเพราะฉะนั้น การทำนอกฤดูเนี่ยมันจะทำให้เรามีรายได้รายได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับไผ่นะครับผม ก็มีอย่างเดียวนะครับผมก็คือทำให้มันออกหน่อนอกฤดูนะครับผมก็หนึ่งแต่งกอนะครับผมสองให้น้ำมีอยู่แค่นี้เองนะครับผม ซึ่งการแต่งกอเนี่ยของไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย เราก็จะแต่งกอแค่ปีละครั้งนะครับผมปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะครับผมบางทีก็อาจจะกลางๆฤดูฝนก็อาจจะแต่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า แขนงของไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยจะออกค่อนข้างเร็ว นะครับผมแล้วมันเยอะ นะครับผมไม่เหมือนกับไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงเนี่ยไม่ค่อยมีกิ่งแขนงเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็จะทำแค่ครั้งเดียวแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยอาจจะทำถึงสองครั้งอย่างเราเห็นโล่งๆอยู่อย่างนี้นะครับผมพอเราให้น้ำไปเนี่ยกิ่งแขนงเขาจะเริ่มออก นะครับผมกิ่งแขนงก็จะกลับมารกเหมือนเดิมเราก็แต่งกออีกสักครั้งหนึ่งกลางๆฤดูฝนนะครับผม เนี่ยแถวนี้นะครับผมแถวด้านริมเนี่ยที่ผมเดินอยู่เนี่ยก็จะแต่งหมดแล้วนะครับผมเนี่ย ใบไผ่เนี่ยที่ร่วงตามพื้นนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอาคาดมาคาด แล้วก็กบอยู่ที่โคนกอนี่แหละครับผม ครับส่วนด้านตรงข้ามเนี่ย ยังไม่เสร็จนะครับผมยังไม่ได้ทำ นะครับผมถัดไปเนี่ยเป็นแปลงมะขามเทศ นะครับซึ่งสวนไผ่ผมก็อยู่ติดกับแปลงมะขามเทศนะครับผมทางกอด้านนู้นนะครับผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวผมถ่ายอยู่ ส่วนที่ทำแล้วนี่ครับผม มันก็จะโล่งนะครับผม เนี่ยระดับศีรษะลงมานะครับผมเนี่ยตอน ระดับนี้คือระดับศีรษะลงมาเนี่ยจนถึงพื้นเนี่ย เราเอากิ่งแขนงออกให้หมดเลยนะครับผม เนี่ยจนถึงพื้นเอากิ่งแขนงให้หมดเลย นะครับผมแล้วหน่อที่เก็บเนี่ย นะครับผมเป็นหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับผม เนี่ยตรงกลางนี่เอาออกนะครับผมเนี่ยตรงกลางจะมีรอยฟันเห็นไหมฮะ จะมีรอยฟันเนี่ยเราเอาเอาออกนะครับผมเอาไว้เฉพาะหน่อด้านริมริมนอกเท่านั้นเองนะครับผมตรงกลางเอาออกนะครับผมก็คือวิธีการแต่งกอของไผ่ นะครับ รายได้จากการปลูกไผ่เลี้ยงหวานในฤดูแล้งเนี่ย นะครับผมถ้าเอาไปต้มขายเนี่ยอย่างต่ำต้องมีกิโลละหกสิบบาท นะครับผมปอกเปลือกและต้มขายนะครับผม คือขายแบบปอกเปลือกนะครับผมสำเร็จรูปต้มแล้วเอาไปกินต้มเอาไปจิ้มน้ำพริกเอาไปทำซุปหน่อไม้นะครับผม เดี๋ยวจะเห็นนะครับผมลำไผ่ที่ผมตัดออกมาเนี่ย ก็จะกองเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขน เอาไปใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นรายได้ ของไผ่เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผมเราก็เก็บนี่แหละครับผม ตั้งแต่มันจะออกเริ่มออกหน่อถ้าเราให้น้ำตลอดนะครับผมจะเริ่มออกหน่อตั้งแต่เดือนกุมภาโน่นจะไปหมดเลิกเก็บนู่นนะครับผมเดือน ตุลาพฤศจิกานู่นแหละครับผม แล้วไผ่เนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่มีโรคและศัตรูพืชนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีต้นทุนในการดูแลนะครับผมนอกจากจะลงแรงนะครับผมลงแรงแต่งกอ แล้วก็ลง อ๋อ เงินทุนอาจจะมีเรื่องค่าน้ำมันนะครับผมเอามาสูบน้ำรถแค่นั้นเอง นะครับผมสำหรับการปลูกไผ่ และหัวใจสำคัญของการปลูกไผ่อย่างที่ผมบอกก็คือต้องทำหน่อนอกฤดูนะครับผมมันจะทำให้มี รายได้เพิ่มขึ้น นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแปลงไผ่ของผมนะครับผม ซึ่งเริ่มจะแต่งกอไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เราทำ มีแรงแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะครับผมทำได้วันละห้ากอสิบกอก็ทำไปเรื่อยๆอย่างตรงที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับผมมีประมาณเจ็ดสิบกอ ก็ผมก็ใช้เวลามาสิบกว่าวันแล้วนะครับผม ทำวันละห้ากอสิบกอเนี่ยยังไม่เสร็จเลย นะครับผมดูฮะฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนี่ยังรกอยู่เลย นะครับผมผมมีสองแถวนะครับผมปลูกเป็นแถวคู่ นะครับผมเพิ่งจะทำแถวด้านนอก เสร็จไปแถวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ แปลงไผ่ ไผ่เลี้ยงหวานนี่ต้นไม่สูงนะครับผมต้นสูงประมาณสักห้าเมตรหกเมตร นะครับ ก็จะให้ความร่มรื่นเย็นๆอย่างนี้ก็พอจะมียุงบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนี่ครับผม เป็นแปลงไผ่ภาพมุมไกลนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมซึ่งเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ ต้นทุนในการผลิตในแทบไม่มีนะครับผมนอกจากการให้น้ำแล้วก็ลงแรงในการแต่งกอนะครับผมรายได้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมทำหน่อนอกฤดูได้นะครับผมอย่างต่ำๆเนี่ยเดือนหนึ่งห้าพันนะครับผมเดือนละห้าพันนะครับผมสำหรับพื้นที่ของผมสามงานเนี่ย และสามารถเก็บผลผลิตได้จนถึงเดือนตุลาก็คือประมาณสักแปดเดือนนะครับผม ก็พี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับผม เดือนละห้าพัน เป็นเวลาแปดเดือนติดต่อกันเนี่ยรายได้มันก็ ไม่ธรรมดานะครับผมกับพื้นที่แค่สามงานนะครับผมดีกับปลูกข้าวปลูกมันปลูกปลูกอ้อยนะครับผม มากกว่าหลายเท่านะครับผม ไม่ต้องลงทุนนะครับผมปลูกครั้งเดียวก็เก็บกินไปตลอดชีวิต ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ